ประเทศไทยได้เผชิญกับปัญหายาเสพติดมาเป็นเวลาช้านาน รัฐบาลในแต่ละสมัยได้ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดมาตลอด ผลจากปัญหายาเสพติดได้ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อมวลมนุษยชาติทั่วโลก เพื่อเน้นถึงความสำคัญของการต่อสู้กับปัญหาการใช้ยาในทางที่ผิด และการลักลอบค้ายาเสพติด และเพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศทั่วโลก ในการต่อสู้กับปัญหายาเสพติด ที่ประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยการใช้ยาในทางที่ผิด และการลักลอบใช้ยาเสพติด ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรีย ในเดือนมิถุนายน 2530 ที่ประชุมได้เสนอเป็นข้อมติต่อสมัชชาใหญ่ สหประชาชาติ ขอให้กำหนดวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติด ซึ่งที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอดังกล่าว รวมถึงประเทศไทยด้วย ความหมายของยาเสพติด ยาเสพติดหมายถึง สารใดก็ตามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือสารที่สังเคราะห์ขึ้น เมื่อนำเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะโดยวิธีรับประทาน ดม สูบ ฉีด หรือด้วยวิธีการใดๆแล้ว ทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้ยังจะทำให้เกิดการเสพติดได้ หากใช้สารนั้นเป็นประจำทุกวัน หรือวันละหลายๆ ครั้ง ลักษณะสำคัญของสารเสพติด จะทำให้เกิดอาการและอาการแสดงต่อผู้เสพดังนี้ 1. เกิดอาการดื้อยาหรือต้านยา และเมื่อติดแล้วต้องการใช้สารนั้นในปริมาณมากขึ้น 2. เกิดอาการขาดยา ถอนยา หรืออยากยา เมื่อใช้สารนั้นเท่าเดิม ลดลง หรือหยุดใช้ 3. มีความต้องการเสพทั้งทางร่างกายและจิตใจ อย่างรุนแรงตลอดเวลา 4. สุขภาพร่างกายทรุดโทรมลง เกิดโทษต่อตนเอง ครอบครัว ผู้อื่น ตลอดจนสังคมและประเทศชาติ ประเภทของยาเสพติด ยาเสพติดแบ่งได้หลายรูปแบบตามลักษณะต่างๆดังนี้ แบ่งตามแหล่งที่เกิด ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ ยาเสพติดธรรมชาติ คือยาเสพติดที่ผลิตมาจากพืช เช่น ฝิ่น กระท่อม กัญชา เป็นต้น ยาเสพติดสังเคราะห์ คือยาเสพติดที่ผลิตขึ้นด้วยกรรมวิธีทางเคมี เช่น เฮโรอีน แอมเฟตามีน เป็นต้น แบ่งตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พุทธศักราช 2522 ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 5 ประเภทคือ ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ได้แก่ เฮโรอีน LSD แอมเฟตามีน หรือยาบ้า ยาอี หรือยาเลิฟ ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 2 ยาเสพติดประเภทนี้สามารถนำมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ได้ แต่ต้องใช้ภายใต้การควบคุมของแพทย์ และใช้เฉพาะกรณีที่จำเป็นเท่านั้น ได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน โคเคนหรือโคคาอีน โคเคอีน และเมทาโดน ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 3 ยาเสพติดประเภทนี้เป็นยาเสพติดให้โทษที่มียาเสพติดประเภทที่ 2 ผสมอยู่ด้วย มีประโยชน์ทางการแพทย์ การนำไปใช้เพื่อจุดประสงค์อื่น หรือเพื่อเสพติด จะมีบทลงโทษกำกับไว้ ยาเสพติดประเภทนี้ได้แก่ ยาแก้ไอที่มีตัวยาโคเคอีน ยาแก้ท้องเสียที่มีฝิ่นผสมอยู่ด้วย ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 4 คือสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือประเภทที่ 2 ยาเสพติดประเภทนี้ไม่มีการนำมาใช้ประโยชน์ในการบำบัดโรคแต่อย่างใด และมีบทลงโทษกำกับไว้ด้วย ได้แก่ น้ำยาอะเซติกแอนไฮไดรด์และอะเซติลคลอไรด์ซึ่งใช้ในการเปลี่ยนมอร์ฟีนเป็นเฮโรอีน สารคลอซูไดอีเฟครีน สามารถใช้ในการผลิตยาบ้าได้ และวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทอีก 12 ชนิด ที่สามารถนำมาผลิตเป็นยาอีและยาบ้าได้ ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 เป็นยาเสพติดให้โทษที่มิได้เข้าข่ายอยู่ในยาเสพติดประเภทที่ 1 ถึง 4 ได้แก่ ทุกส่วนของพืชกัญชา ทุกส่วนของพืชกระท่อม เห็ดขี้ควาย เป็นต้น มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้ให้ความสำคัญของการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในมหาวิทยาลัย จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปี 2555 ดังนั้น การจัดโครงการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด จึงเป็นโครงการหนึ่งที่จะช่วยรณรงค์ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในมหาวิทยาลัย ตลอดทั้งให้บุคลากรได้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด ที่จะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว ในรูปแบบการให้ความรู้ ทั้งบุคลากรและนักศึกษาตามวาระโอกาสสำคัญ การจัดให้มีส่วนร่วมของชมรมนักศึกษา การเผยแพร่สารคดีผ่านช่องทางต่างๆของมหาวิทยาลัย ประกอบกับวันที่ 26 มิถุนายน 2564 เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก จึงเป็นเหตุผลในการจัดโครงการดังกล่าว เพื่อให้บุคลากรและนักศึกษาตระหนักถึงความสำคัญของการรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมทั้งการสร้างแรงจูงใจในการลด ละ เลิกยาเสพติด ส่งผลให้มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มุ่งสู่การเป็น มหาวิทยาลัยสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขต่อไป